มันเป็นช่วงจีนเทาพี่มันเป็นจังหวะ เพราะว่าเนี้ยมันเป็นจังหวะแบบโบ๊ะบะเลยคือ
โบ๊ะบะ
จีนเทาเข้ามาปึ้ง
เออ
แล้วพี่ต้องเข้าใจว่าไม่ต้องจีนเทาหรอกพี่ลองเป็นผมดิโอ้ผมฮาริมยิ่งกว่านี้อีกลองผมมีตังค์ทักโอ้โหเป็นหมื่นล้านพันล้านพี่ มันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ตัวแปรพี่มันอยู่ที่เงินด้วยเงินผมถึงผมก็คุยกับใครได้พี่มันก็ทำได้เพราะฉะนั้น
มันขึ้นอยู่กับผบ.เรือนจำด้วยหรือเปล่าว่าเขาเอาหรือไม่เอาด้วยใช่ไหม
ก็ผมมีตังค์อ่ะ
เออ
ผมมีตังค์อ่ะพี่
แล้วคิดว่าอย่างเงี้ย
โอ้อย่างนี้ผมไม่เอาอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
อย่างนี้ไม่ อย่างนี้เคลียร์ไม่ได้พี่อย่างนี้ก็คือเราต้องเสียให้เขาย้ายไป
อันนี้
เราจะทำทุกอย่างให้เขาย้ายอ่ะพี่
อ๋อต้องทำทุกวิถีทางดังนั้นไม่ต้องไปคุยเรื่องว่าจะทำห้อง VIP
ผมก็ไปคุยพี่ผมก็ไปคุยขั้นตอนเฮ้ย ผมอยู่จุดนี้แล้วขั้นตอนนี้เฮ้ยใครสามารถสั่งโยกย้ายผบ.คนนี้ได้มั่งต้องคุยกับใครเฮ้ยผู้ใหญ่เช็คเสียเขาย้ายผมได้มันเป็นแบบนี้พี่
เออ คุณพ่อขาทัศนคติอย่างนี้เอากลับเข้าไปดีไหมฮะ
เขาพูดถูกแล้วครับ
เอาเหรอ
เขาพูดถูกว่าผมก็โดนมาหมดแล้วครับ
เอาจริงป่ะโดนแจ้งให้ย้ายออกเนี่ยนะ
กระบวนการนะครับมันเริ่มตั้งแต่ทำผิดเล็กน้อย
ค่ะ
ทะเลาะวิวาทอะไรเงี้ยภายในอ่ะ
อืม อืม
จนกระทั่งมาเจรจากับเจ้าที่ เจ้าที่ก็ไม่ให้ไปหาเจ้านายเจ้านายก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อทำทุกทางแล้วไม่ได้ก็จ้างคนมายิง แค่นี้แหละครับ
อืม
จ้างตัวเองแล้วทำอะไรไม่ได้ก็จ้างมาทำร้ายครอบครัวซึ่งผมไปสุดแล้วทุกทางครับ
ใช่
ถึงขนาดทำร้ายครอบครัวกันเลย
ใช่ครับลูกชายผมก็ถูกยิงครับ
เพราะว่าความตรงฉินของพ่อความที่ตรงเกินไป
แล้วคนดีก็อยู่ยากเฮ้
มันอยู่ที่ความแกร่งนี่ผมไม่ใช่ผู้คุมทั่วๆไป
เออ
ผมเป็นผู้คุมที่ผ่านการรบมาแล้ว
เออ
ผ่านสนามโดนมาทุกอย่างแล้ว
แต่มันไม่ควรไปถึงลูกไง ใช่ไหม
อันนั้นเป็นความคิดของพ่อค้ายาครับ
อ่ะ